โอ้ย หยังสุบ่มีเวียกมีงานบ่
<laughs> เจมาแล้ว ถ่าแต่ 8 โมงเช้า หลงทางว่ะ <laughs> บ่จื่อเฮือนผู้ข้า
เฮ้ย เมื่อยเด้ บ้านนอกบ่เคยเข้ากรุง สวัสดีจ้าค่ะ สิเมือแล้วจ้าค่ะพี่น้องเอ้ย
นางสิเมือแล้วพี่น้อง
300 องศาเซลเซียส
<laughs> นางมาบ่ถืก ขนาดมา 800 รอบแล้วมาเฮือนผู้ข้าดีกะ เออ
เธอบอกว่าไปสายนั่นเนาะ
เอา ก็ขึ้นมาสายนั่น แล้วก็เห็นป้อมจราจร แล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็บอกอยู่
บ่เห็นแต่ป้อม ฉันก็ไปเลย หาไปหาป้อม
<laughs> กายฮอดหลัก 7 หลัก 8 ฮอดโรงเรียนชนเผ่า <laughs> ถ่าบักโดนๆ เฉพาะบ่มาฮอดจักเทื่อ
<laughs> พอโรงเรียนชนเผ่าแล้วก็ขึ้นไปหั้นเว้ย ขึ้นไปหั้นสิมาเส้นนี้แล้ว ผัดเลยซะ ผัดไปฮอดอันนาโรงพยาบาล กลับลงมาอีก แล้วก็ขึ้นพุ้น บัดนี้ก็เลยไปตลาด ไปตลาดว่ามา ขาออกมาบัดนี้ มันสิมีหยังตีโค้งในกลมๆ มันเด้
เออ วงเวียน
มันบ่ได้มาเส้นนี้ ไปเข้ามันฮะ เอ้า มันบ่แม่น <laughs> ฉันก็โผล่ออกมา เออ มันสอดกันได้ใช่ไหม ฉันละตาย ฉันเป็นประสาทแล้ว ฉันเป็นประสาท เออ เมื่อยเด้ เมื่อย ฉันเมื่อย
มาไปหาเห็ดอยู่ป่าโคก คือบ่เห็นหลง
น้ำมันเบิดถังหนึ่งเติม โอ้ย ตาย
น้ำมันก็แพงบ่ น้ำมันก็แพงอีกดอกเอ้ย โอ้ย เป็นตาอีตน จักสิอีตนหรือสิเท่าใด ต้องขึ้นมาอยู่จักปีหนึ่งจักสิชินกับตัวเมืองนี่นะ <laughs> มาอยู่กรุงเทพฯ บ่ได้หลงเนาะ มาอยู่แนวนี้พัดหลง กินแล้วข้าว
กินแล้ว กินแล้ว
กินหยัง
ฉันเป็นประสาท ฉันปวดหัวเบิดคืน มันเจ็บคอ ฉันเอา ฉัน
เอา มันเป็นโควิดบ่
ปวดหัวตุบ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 เฮ้ย นอนตื่นมาแล้วก็เจ็บคอนะ
เอ้า ก็มันบักเย็นๆ เมื่อคืนนี่ อากาศหนาวๆ
เฮาก็พักผ่อนหน่อยนี่ใช่ปะ เปกชั่วโมง
ตายแล้ว
โอ้ย
กินบ่ละยา สิหายาให้กิน
วันจันทร์จะขึ้นมาใหม่
วันจันทร์ขึ้นมาเฮียน เฮียนอีกจักมื้อ
นี่ทุกมื้อแล้วจะเป็นแล้ว
บ่ เขาบ่ได้ว่าเฮียนกำหนดเท่านั้น
มีเวลาก็เฮียนก็ไม่เฮียน แต่เมื่อก็เฮียนรถตัวเองเขาบอก
เออ
เพราะว่าบัตรสอบใบขับขี่มันก็สิง่ายแน่ เพราะเฮาขับเป็นทั้งสองอย่างนี่ มันต้องได้ออกถนนนอก
เออ เมือโตก็ซ่อมรถโต เพราะโตก็ฮู้แล้วแหละเด้
ทฤษฎีสแตทเด้ มันสิตอบได้บ่ มันต้องผ่านมาก่อนไหน
เอาก็อ่านไปนำแหละ เขาก็ให้เบิดแหละ
ปวดหัว
โอ้ย กฎระเบียบจราจรโตก็พอฮู้ๆ อยู่ ไปมานำทางก็ เออ ก็ฮู้อยู่ ไฟแดงก็หยุด เขาถามไฟแดงเฮ็ดได้ก็หยุด <laughs> ไฟเหลืองก็รอก่อน ไฟเขียวก็ไป ก็เว้าไปแหละ ตามนั่นล่ะ อ่ะ กินบ่ข้าว สิหาข้าวสู่กิน
บ่ บ่
เออ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้กินก่อน
นอน
กลับไปแล้วพี่น้อง เจเพิ่นกลับไปแล้ว ได้กระต่ายเมือเลี้ยงคู่หนึ่ง ก็ขายเครื่องปกติ ผู้ค้าก็ได้ มาอยู่เฮือนผู้เดียว เอื้อยเมือเวียงจันทน์ เอื้อยเมือเวียงแต่มื้อวานนี้ กลับมื้ออื่นเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นลมๆ แต่ว่ามันก็มีแดดออกมาแล้วก็อากาศก็อุ่นขึ้นแน่ เมื่อคืนนี้หนาวแท้หนาวว่า ลูกสาวก็มาซื้ออันเครื่องอีกแล้ว ซื้อหยังลูก อีหยังก็ 5,000 นะ เจ้าก็บ่เห็นใส่ส้นสูงมามื้อนี้ ขายออกเลยเด้กระต่ายนะ เจ้าบ่ซื้อเด้ เอ้า ก็เนี่ยเจ้าบ่ซื้อ ข้อยก็ขายแหละ อ่ะ เจ้าเห็นบ่แหละ บ่ เขามาฮับไปแล้ว เขาสั่งซื้อข้อยสองโต ข้อยก็ไปส่งเขาแหละ อาจจะไปหาเบิ่งสิเห็นหลังบ้านนะ ตกลงเจ้าซื้อหยังนี่ ไปเลือกเอาติ เออ เอา ลูกสาวพี่น้อง ลูกสาว ทายาท เอาตัวใด
แข็งสุดในโลก
แข็ง จะมาแข็งแข็ง แข็งคือหยัง มาแข็ง
แข็งบ่ ได้สักแข็ง
แข็งแข็งบ่ เจ้าคือมักแข็งแข็ง
อ้ายอีปลา
ปลาจะมาแข็งแข็ง เอาตัวนี้แหละนี่ ตัวนี้ก็แข็งอยู่ นี่นี่นี่ตัวแข็งแข็งนี่
นี่
เอา
ตัวใด
3,000 โอ้ย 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 เอา เอา เอา
น้ำมัน
เออ ไปเฮ็ดเครื่องข่อยตก
ไปเฮ็ดนี่ก็
เอาไปไว้หม่องน้ำมันให้แหน่ไว้ พุ่นทางหลังพุ่น ใส่ได้อยู่แล้วพี่น้อง เอา มาเอาเงินทอนพี่
เอาเลยเลย
เห็นหยังอีกในหั่นนะ ส่องหาดู ข่อยเป็นเหม็นๆ นี่จะว่ามีหนูตาย ส่องให้ข่อยแหน่ จะ โอ้ย พุ่นๆ ไปส่องวางพุ่น ยับเข้าไปอีก นี่ส่องแถวนะ ไว้
แต่โซฟี
เห็นแต่โซฟี โอเค โอเค สิซื้อบ่แลกระต่ายนะ
กระต่ายตัวน้อยเท่าไหร่
ตัวน้อยข่อยลดให้เจ้าก็ได้ตัวละพัน
แล้วมันเก็บ
1,000 บาทแล้วเนาะ
อย่า
เอาแล้ว อย่าวะ <laughs> ไปเลย